ไม่เป็นภาระลูกหลาน ธรรมะของความพอใจและการพึ่งตนเอง ในชีวิตของมนุษย์เราล้วนต้องพึ่งพาอาศัยกันในรูปแบบต่างๆ ตั้งแต่เกิดจนแก่ชรา แต่การที่จะไม่เป็นภาระลูกหลานนั้น ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องทางวัตถุหรือร่างกายเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของจิตใจและการดำเนินชีวิตตามหลักธรรมะที่ทำให้เรา อยู่ได้อย่างสงบไม่รบกวนผู้อื่น อย่างแท้จริง ความเข้าใจในสัจธรรมความไม่เที่ยง ธรรมสอนให้เรารู้ว่าทุกอย่างในโลกนี้เป็นอนิจจังคือไม่เที่ยงไม่จีรัง การมีชีวิตก็เช่นกันเมื่อเราแก่ตัวลงร่างกายเริ่มอ่อนแอ เป็นธรรมดาที่ต้องการการดูแลแต่สิ่งสำคัญคือการเตรียมใจและเตรียมการอย่างเหมาะสม ไม่ยึดติดไม่ถือสาเมื่อร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนเดิม เมื่อเรารู้จักความไม่เที่ยงนี้ดีแล้ว เราจะมีความเข้าใจและยอมรับตัวเองได้มากขึ้น ไม่ยึดติดว่าต้องมีทุกอย่างสมบูรณ์แบบ และไม่กดดันให้ลูกหลาน ต้องรับผิดชอบเรามากเกินไป การดูแลตนเองด้วยสติและเมตตา การไม่เป็นภาระลูกหลานเริ่มต้นที่ตัวเราเองโดยการฝึกสติรู้จักดูแลตนเองในขอบเขตที่ทำได้เช่น ดูแลสุขภาพให้ดีที่สุดลดการทำร้ายตัวเองด้วยการกินการพักผ่อนการออกกำลังกายตามกำลัง นอกจากนี้ความเมตตาต่อตนเองคือจุดเริ่มต้นของความรับผิดชอบ หากเรารักและเมตตาตัวเองเราจะไม่ทำตัวเป็นภาระโดยไม่จำเป็นเช่น ไม่ยอมให้ความเกียจคร้าน หรือความโหยหาความสะดวกสบายเกินควบคุมพาไปสู่การเป็นภาระ การปล่อยวางและพึ่งพาธรรมชาติ ธรรมะสอนให้ปล่อยวางไม่ยึดติดกับสิ่งใด การปล่อยวางในวัยสูงอายุหมายถึงการยอมรับความเปลี่ยนแปลงของชีวิตด้วยใจสงบ ไม่ฝืนธรรมชาติไม่ยึดมั่นว่าต้องมีชีวิตอยู่แบบเดิม การปล่อยวางช่วยลดความต้องการที่จะพึ่งพาผู้อื่นมากเกินไป ทำให้เราเข้าใจว่าชีวิตและความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับการมีคนคอยดูแลตลอดเวลา แต่ขึ้นอยู่กับจิตใจที่สงบและพร้อมรับทุกสถานการณ์ ความสัมพันธ์ที่สมดุลกับลูกหลาน ในแง่ของความสัมพันธ์การไม่เป็นภาระลูกหลานหมายถึงการรักษาความสมดุลในความสัมพันธ์คือ ไม่ทำให้ลูกหลานต้องแบกรับความหนักใจจนเกินไป แต่ก็ไม่ตัดขาดหรือปิดกั้นความรักและความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การพูดคุยเปิดใจเข้าใจซึ่งกันและกันสร้างความสัมพันธ์ที่ยืดหยุ่น ช่วยให้ลูกหลานรู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนร่วมทางมากกว่าภาระที่ต้องรับผิดชอบอย่างเดียว การให้ธรรมะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ในวัยสูงอายุเราอาจไม่สามารถทำอะไรได้เหมือนเดิม แต่ธรรมะคือสิ่งที่ช่วยให้เรามีจิตใจที่มั่นคงไม่หวั่นไหวเมื่อต้องพึ่งพาผู้อื่น การฝึกเจริญสติสมาธิและการภาวนาจะช่วยให้ใจของเราปล่อยวางความทุกข์ ความกังวลไม่ยึดติดกับความรู้สึกเป็นภาระ หรือภาระผูกพันที่หนักอึ้ง การให้เป็นทานและการแบ่งปัน แม้ว่าในวัยสูงอายุเราอาจไม่สามารถให้ทางวัตถุได้เหมือนเดิม แต่เรายังสามารถให้ในทางจิตใจเช่นการให้คำปรึกษาการให้กำลังใจ การแสดงความรักและการให้โอกาสลูกหลานได้ดูแลเราอย่างเต็มใจโดยไม่เกรงใจ การให้เช่นนี้ช่วยให้เรามีความสุขใจ และลูกหลานรู้สึกมีความหมายที่ได้ช่วยเหลือ ซึ่งไม่ใช่ภาระแต่เป็นโอกาสแห่งความรักและการตอบแทนคุณธรรมซึ่งกันและกัน การไม่เป็นภาระลูกหลานในทางธรรมคือการมีจิตใจที่พร้อมรับความเปลี่ยนแปลง ดูแลตัวเองด้วยสติและเมตตาปล่อยวางความยึดมั่นฝึกใจให้สงบและเป็นอิสระ ไม่ยึดติดกับการต้องมีใครมาดูแลอย่างสมบูรณ์แบบ สร้างความสัมพันธ์ที่สมดุลกับลูกหลานโดยให้เกียรติซึ่งกันและกัน และใช้ธรรมะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเพื่อชีวิตที่สงบสุขอย่างแท้จริง ในช่วงชีวิตหนึ่งของมนุษย์โดยเฉพาะเมื่อวัยเข้าสู่วัยสูงอายุ หลายคนอาจมีความกังวลและความหวั่นไหวเกี่ยวกับการเป็นภาระของลูกหลาน ความกลัวที่จะทำให้ลูกหลานเหนื่อย หรือมีภาระหนักใจ เป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งและจริงจังมากในจิตใจของผู้สูงวัย แต่ในแง่ของธรรมะเราจะมองเรื่องนี้อย่างไร จะดูแลใจและวิถีชีวิตอย่างไรให้ไม่เป็นภาระลูกหลาน โดยยังคงมีความสงบมีศักดิ์ศรีและเป็นผู้ให้ในรูปแบบของตนเองได้ การยอมรับธรรมชาติของชีวิตและความไม่เที่ยง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า อนิจจังทุกขังอนัตตา ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดาร่างกายของเราก็เช่นกันเมื่อเวลาผ่านไป ร่างกายก็ต้องเสื่อมโทรมการเจ็บป่วย และความอ่อนแอในวัยชราจึงเป็นธรรมชาติที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ การเข้าใจความไม่เที่ยงนี้อย่างลึกซึ้ง จะช่วยให้เราไม่ยึดติดว่าต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงตลอดเวลา ไม่ยึดติดกับความสมบูรณ์แบบของร่างกาย ไม่คิดว่าการเจ็บป่วยหรือการต้องพึ่งพาผู้อื่น คือความล้มเหลว หรือความผิดพลาดในชีวิต เมื่อใจเรารับรู้และยอมรับความจริงนี้ได้แล้ว เราจะเกิดความสงบไม่เครียดหรือวิตกกังวลเกินไป และพร้อมเปิดใจให้กับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของชีวิต การดูแลตนเองด้วยสติปัญญาและเมตตา แม้จะมีความเปลี่ยนแปลงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เรายังมีหน้าที่ที่จะดูแลร่างกายและใจของตนเองให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ การมีสติรู้ตัวในทุกขณะเป็นหัวใจสำคัญของธรรมะที่ช่วยให้เรามองเห็นความจริงของตัวเอง ไม่ปล่อยให้ความเกียจคร้านหรือความยึดติดในความสะดวกสบายมาทำลายสุขภาพ การปฏิบัติตัวอย่างมีสติเช่นกินอาหารที่ดีพักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายเบาๆตามกำลังและรักษาความสะอาด เป็นการแสดงความเมตตาต่อตัวเองซึ่งจะช่วยลดภาระในการดูแลของลูกหลาน การเมตตาต่อตัวเองไม่ใช่การตามใจตนเองจนเกินควร แต่เป็นการรับผิดชอบดูแลตัวเองในขอบเขตที่ทำได้เพื่อไม่ให้ร่างกายเจ็บป่วยหรือทรุดโทรมจนเกินควบคุม ปล่อยวางความยึดติดเพื่อจิตใจที่อิสระ อีกหัวใจสำคัญของการไม่เป็นภาระคือการปล่อยวางความยึดติด บางครั้งผู้สูงอายุอาจยึดติดกับภาพลักษณ์ของตนเองที่แข็งแรง หรือความคาดหวังที่ต้องสามารถดูแลตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่ธรรมะสอนให้เราปล่อยวางภาพลักษณ์และความคาดหวังเหล่านั้น การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการหมดหวังหรือท้อแท้ แต่หมายถึงการเปิดใจรับความจริงด้วยความเมตตาและความเข้าใจ เมื่อใจปล่อยวางความกังวลที่มีต่อการเป็นภาระจะค่อยๆคลายลง และเราจะพบกับความสงบที่แท้จริงในใจแม้ร่างกายจะต้องพึ่งพาผู้อื่นบ้างในบางเวลา ความสัมพันธ์ที่สมดุลและเต็มไปด้วยความเคารพ การไม่เป็นภาระลูกหลานไม่ได้แปลว่า เราต้องแยกตัวออกจากครอบครัว หรือไม่ขอความช่วยเหลือเลยแต่หมายถึงการสร้างความสัมพันธ์ที่สมดุลกัน เราสามารถแสดงความรักและเปิดใจรับความช่วยเหลือจากลูกหลาน โดยไม่รู้สึกว่าเป็นการรบกวนหรือเป็นภาระเกินไป ในทางกลับกันการช่วยเหลือและดูแลซึ่งกันและกันในครอบครัว เป็นโอกาสในการแสดงความรักและความเมตตาที่ช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นและอบอุ่น การพูดคุยอย่างเปิดเผยถึงความต้องการและขอบเขตของการช่วยเหลือจะช่วยให้ทุกฝ่ายเข้าใจและเคารพซึ่งกันและกัน ธรรมะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ในวัยชราธรรมะไม่ใช่แค่คำสอนหรือข้อปฏิบัติ แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ใจเรามั่นคงและไม่หวั่นไหว การเจริญสติและสมาธิช่วยให้เรารู้เท่าทันความคิด ความรู้สึกและอารมณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามาในใจ ด้วยธรรมะเราจะเรียนรู้ที่จะอยู่กับความจริงอย่างใจเย็น ไม่หวั่นไหวกับความรู้สึกที่ว่าเป็นภาระ แต่กลับเปิดใจรับความรักและความช่วยเหลืออย่างมีความสุข การให้โดยไม่ต้องใช้วัตถุ แม้ว่าในวัยนี้เราอาจไม่สามารถให้สิ่งของหรือช่วยเหลือทางกายได้มากเหมือนในวัยหนุ่มสาว แต่เรายังมีสิ่งที่ให้ได้เสมอนั่นคือการให้ใจ การให้คำแนะนำที่มีปัญญาการให้กำลังใจแก่ลูกหลาน การแสดงความรักและความปรารถนาดีเป็นทานที่มีค่ายิ่งกว่าเงินทอง การให้เช่นนี้ช่วยให้เรายังคงความหมายและคุณค่าในครอบครัว และช่วยให้ลูกหลานรู้สึกว่าการดูแลเรานั้นเป็นความสุขไม่ใช่ภาระ การไม่เป็นภาระลูกหลานไม่ใช่เรื่องของการทำให้ตัวเองเล็กลง หรือปิดกั้นความสัมพันธ์แต่คือการดำเนินชีวิตด้วยความเข้าใจธรรมชาติของชีวิต ดูแลตัวเองด้วยสติและเมตตาปล่อยวางความยึดติดและสร้างความสัมพันธ์ที่อบอุ่นอย่างสมดุล ธรรมะคือพลังที่ทำให้เรามีจิตใจที่สงบและเข้มแข็งไม่หวั่นไหวต่อความเปลี่ยนแปลง และยังสามารถให้ความรักและความสุขแก่ลูกหลานได้อย่างแท้จริง เมื่อใจเราพร้อมเช่นนี้เราก็จะไม่เป็นภาระ แต่เป็นของขวัญแห่งความรักที่ลูกหลานยินดีที่จะดูแลและอยู่เคียงข้างเสมอ ยอมรับความเปลี่ยนแปลงของร่างกายด้วยใจที่สงบ เมื่อร่างกายเสื่อมโทรมลงตามวัยหลายคนอาจรู้สึกสูญเสียความสามารถ เกิดความท้อแท้หรือกลัวว่าจะเป็นภาระผู้อื่น แต่ธรรมะชวนให้เรามองว่าการเปลี่ยนแปลงนี้เป็น การหมุนเวียนตามธรรมชาติ เหมือนเช่นฤดูกาลที่สลับสับเปลี่ยน เราจึงไม่ควรต่อสู้หรือฝืนกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ให้ใจเป็นอิสระจากความยึดมั่นถือมั่นนี้ ยิ่งใจสงบยิ่งไม่ยึดติดความทุกข์จากความเปลี่ยนแปลงก็จะเบาบางลง และเมื่อใจสงบแล้ว เราจะรู้จักเคารพและเห็นคุณค่าของตัวเองในทุกช่วงวัย ดูแลตนเองด้วยความเมตตาอย่างแท้จริง การดูแลตัวเองด้วยสติคือการรับรู้ว่า ตอนนี้ฉันต้องการอะไร โดยไม่ละเลยความต้องการทางร่างกายและจิตใจ เราสามารถเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่นกินอาหารอย่างมีสติ ไม่กินเกินความจำเป็นพักผ่อนอย่างพอดีไม่ผลักดันตัวเองเกินกำลัง การทำสิ่งเหล่านี้คือการแสดงความเมตตาต่อตนเอง ที่จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดความเจ็บป่วย หรือปัญหาที่อาจทำให้ลูกหลานต้องดูแลอย่างหนัก ปล่อยวางความคาดหวังและภาพลักษณ์ของตนเอง ในสังคมไทยมีวัฒนธรรมที่คาดหวังว่าผู้สูงอายุจะต้อง เข้มแข็ง ดูแลตัวเองได้หรือไม่รบกวนลูกหลาน แต่ธรรมะบอกว่าการปล่อยวางความคาดหวังนี้ จะช่วยให้เราไม่ต้องแบกรับภาระทางใจ และความกดดันที่เกินจำเป็น เราสามารถเปิดใจให้ลูกหลานได้ดูแลตามที่จำเป็น โดยไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นภาระหนักหนา การปล่อยวางนี้ยังหมายถึงการลดทิฐิลดอัตตาให้ใจเราอ่อนโยน และเปิดกว้างกับการช่วยเหลือ การสร้างความสัมพันธ์ที่เคารพและเปิดกว้าง ความสัมพันธ์กับลูกหลานจะงดงาม และไม่เป็นภาระก็ต่อเมื่อมีความเคารพซึ่งกันและกัน เราควรสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาเช่น บอกความรู้สึกความต้องการและขอบเขตที่เรารับได้ ลูกหลานเองก็จะได้เข้าใจและไม่ต้องคาดเดา หรือรู้สึกกดดันว่าต้องช่วยเหลือเกินกำลัง เมื่อความสัมพันธ์อยู่บนพื้นฐานความเข้าใจและความเคารพ ย่อมสร้างความสุขและลดความรู้สึกเป็นภาระลงได้ ธรรมะเป็นพลังใจที่มั่นคง การเจริญสติฝึกสมาธิและภาวนาเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้ใจเราเข้มแข็ง ใจที่เข้มแข็งจะไม่หวั่นไหวเมื่อเจอความทุกข์หรือการเปลี่ยนแปลง เราจะเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบัน โดยไม่ต้องคิดกังวลถึงอนาคตหรือครุ่นคิดเรื่องที่ไม่สามารถควบคุมได้ ใจที่สงบจะรู้จักปล่อยวางความกลัวและความวิตกกังวลที่ทำให้รู้สึกเป็นภาระ การให้ในรูปแบบที่เหมาะสมตามวัย แม้ว่าเราอาจไม่สามารถช่วยในเรื่องวัตถุหรือการงานหนักๆ ได้เหมือนวัยหนุ่มสาวแต่เรายังสามารถเป็นแสงสว่างทางใจให้ลูกหลานได้เสมอ เช่นการให้คำแนะนำที่มีปัญญาการเป็นที่พึ่งทางใจ หรือแม้แต่การฟังอย่างเข้าใจและให้กำลังใจ สิ่งเหล่านี้คือการให้ที่มีคุณค่า และไม่เป็นภาระทางวัตถุแต่กลับเติมเต็มจิตใจลูกหลานให้เข้มแข็ง เตรียมใจและจัดการสิ่งจำเป็นล่วงหน้า เพื่อไม่ให้ลูกหลานต้องรับภาระหนักใจเกินไปเราควรเตรียมตัวในเรื่องต่างๆล่วงหน้าเช่น จัดการเรื่องการเงินการทำพินัยกรรมการวางแผนดูแลสุขภาพ การเตรียมพร้อมนี้ไม่ใช่เรื่องของการปฏิเสธความรักหรือการช่วยเหลือ แต่เป็นการลดความกังวลและภาระที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ทำให้ลูกหลานรู้สึกสบายใจและมีความมั่นคงมากขึ้นเมื่อได้ดูแลเรา การไม่เป็นภาระลูกหลานตามหลักธรรมนั้น เป็นทั้งศิลปะและการฝึกฝนใจ เริ่มจากยอมรับความไม่เที่ยงของชีวิตดูแลตนเองด้วยเมตตาและสติ ปล่อยวางความคาดหวังและทิฏฐิสร้างความสัมพันธ์ที่เคารพและเปิดกว้างกับลูกหลาน ใช้ธรรมะเป็นพลังใจเข้มแข็ง พร้อมให้และรับด้วยความเมตตา และเตรียมพร้อมจัดการเรื่องต่างๆอย่างมีสติและปัญญา ด้วยวิธีนี้เราจะกลายเป็นผู้สูงอายุที่ไม่เป็นภาระ แต่เป็นพลังแห่งความรักความอบอุ่น และแรงบันดาลใจแก่ลูกหลานตลอดไป การเห็นความเป็นอนัตตาในความสัมพันธ์กับลูกหลาน ธรรมสอนเรื่องอนัตตาว่าไม่มีตัวตนแท้จริงที่เป็นเราเป็นของเรา ทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงและไม่มีตัวตนถาวร ในความสัมพันธ์กับลูกหลานเราอาจยึดติดกับภาพว่า ฉันต้องเป็นคนดูแลลูกหลาน หรือลูกหลานต้องดูแลฉัน แต่ถ้าใจเราเข้าใจอนัตตาจะทำให้เราไม่ยึดติดกับบทบาทนี้มากเกินไป และพร้อมเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลงอย่างใจเย็น ลูกหลานอาจเปลี่ยนแปลงบทบาทเป็นผู้ดูแลในบางช่วงเวลา แต่เมื่อเวลาผ่านไปความสัมพันธ์จะหมุนเวียนไปในรูปแบบอื่นๆ ได้ด้วยความเข้าใจและเมตตา เก้า ปลูกฝัง การพึ่งพาอย่างมีสติ แทน การเป็นภาระ ธรรมะไม่ได้สอนให้เราต้องพึ่งพาตนเองอย่างเด็ดขาด จนปฏิเสธความช่วยเหลือจากผู้อื่น แต่สอนให้รู้จักพึ่งพาอย่างมีสติ คือพึ่งพาอย่างรู้เท่าทันไม่มากหรือน้อยเกินไปและไม่ยึดติด ในชีวิตจริงเราทุกคนล้วนต้องพึ่งพากันและกัน เมื่อเรารู้จักพึ่งพาอย่างมีสติเราจะไม่ทำตัวเป็นภาระเกินจำเป็น เพราะจะขอความช่วยเหลือเฉพาะตอนจำเป็นจริงๆ และยอมรับในความช่วยเหลือนั้นอย่างเต็มใจและกตัญญู ฝึกใจให้รู้จักการให้โดยไม่ต้องรอรับ การเป็นผู้สูงวัยเราอาจมีข้อจำกัดในการให้ในรูปแบบเดิมเช่น ไม่สามารถช่วยงานหนักหรือหารายได้เหมือนแต่ก่อน แต่เรายังสามารถให้ในรูปแบบที่ลึกซึ้งกว่าเช่น การให้ความเข้าใจ คำแนะนำที่มีปัญญา และเมตตาในใจ นี่คือการให้ที่ไม่ต้องรอรับกลับแต่ให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ การให้เช่นนี้เป็นสิ่งที่ลูกหลานรับรู้และซึมซับได้แม้ในวันที่เราต้องพึ่งพาพวกเขา การเจริญภาวนาและสติในวัยชราเพื่อชีวิตที่สงบและไม่เป็นภาระ การฝึกสติและสมาธิจะช่วยให้เรารู้ทันความคิดความรู้สึกที่เกิดขึ้น เช่นความกลัวความกังวลที่จะเป็นภาระ เมื่อรู้ทันแล้ว เราสามารถเลือกที่จะไม่ปล่อยให้ความคิดเหล่านั้นกดดันใจ ใจที่สงบจากการภาวนาจะทำให้เรายอมรับความเป็นจริง ด้วยความเมตตาและเห็นความงามของชีวิต ในทุกช่วงวัย ธรรมะของการปล่อยวาง ความรู้สึกผิดและความกลัว บ่อยครั้งที่ผู้สูงวัยรู้สึกผิด หรือกลัวว่าจะทำให้ลูกหลานลำบาก แต่ธรรมะสอนว่าความรู้สึกผิดและความกลัวเป็นกิเลสอย่างหนึ่ง ที่ทำให้ใจไม่เป็นสุข เราควรฝึกปล่อยวางความรู้สึกเหล่านี้อย่างใจเย็น และใช้ความเมตตาเป็นเครื่องปลอบประโลมใจตัวเอง เมื่อใจปล่อยวางความรักและความอบอุ่นในครอบครัวจะเบ่งบานขึ้นโดยธรรมชาติ การฝึกความอดทนและการเห็นคุณค่าของทุกช่วงชีวิต ชีวิตคือการเดินทางผ่านช่วงเวลาต่างๆ ตั้งแต่เด็กจนแก่ ธรรมะสอนให้เราเห็นคุณค่าของทุกช่วงเวลาและให้เกียรติทุกช่วงชีวิต การยอมรับความชราว่าเป็นสิ่งงดงาม ไม่ใช่ความเสื่อมโทรมที่ต้องหลีกเลี่ยงจะช่วยให้เรามีความสุขและไม่เป็นภาระ เราจะรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติและวงจรชีวิตที่งดงาม การให้ความสำคัญกับจิตใจและความรักเหนือวัตถุ วัตถุหรือทรัพย์สินแม้สำคัญแต่ธรรมะบอกว่าใจ และความรักมีคุณค่ามากกว่า การแสดงความรักความเมตตาและความเข้าใจในครอบครัวมีพลัง ทำให้ทุกคนรู้สึกอบอุ่น แม้ลูกหลานจะต้องช่วยเหลือในเรื่องวัตถุหรือการดูแลร่างกาย แต่ความรักและจิตใจที่แข็งแรงจะช่วยให้ความสัมพันธ์นั้นไม่เป็นภาระ การไม่เป็นภาระลูกหลานในทางธรรมะ เป็นการดำเนินชีวิตด้วยความเข้าใจลึกซึ้งต่อธรรมชาติของชีวิตและความสัมพันธ์ เป็นการรู้จักปล่อยวางยอมรับและเปิดใจรับความช่วยเหลืออย่างมีสติ เป็นการดูแลตัวเองด้วยเมตตาและสติ และเป็นการให้ความรักและความเข้าใจที่ลึกซึ้งในครอบครัว ด้วยสิ่งเหล่านี้เราจะสร้างชีวิตที่ไม่เป็นภาระแต่เป็นแสงสว่างแห่งความรักที่ลูกหลานยินดีดูแลและอยู่เคียงข้างเสมอ